Mindset ของคนรวยและคนทั่วไปนั้นต่างกันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเงิน คนรวยจะคิดใหญ่และคิดบวกในเรื่องเงิน ส่วนคนทั่วไปมักจะคิดเล็กและก็คิดลบในเรื่องเงิน แต่พวกเขาอาจจะไม่รู้ตัว และคิดว่าตัวเองแค่อยู่กับความเป็นจริง และมองเห็นความเป็นไปได้สำหรับตัวเอง แต่จริงๆแล้วนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินมากเท่าที่ควร เพราะความเป็นจริงและความเป็นไปได้สำหรับพวกเขาไม่มีอยู่จริง พวกเขาคือผู้กำหนดเอง คำสอนหนึ่งจากคนรวยที่เปลี่ยน mindset ในเรื่องเงินและเปลี่ยนชีวิต ก็คือ จงเพิ่มรายได้ของคุณให้สามารถใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ ไม่ใช่ลดความต้องการของคุณให้เท่ากับรายได้ของคุณ ทุกๆอย่างอยู่ที่ mindset ของคุณเอง คุณเชื่อยังไง คุณก็ทำอย่างนั้น คุณทำยังไง คุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ชีวิตของคนเราแต่ละคนต่างกัน เพราะ mindset ต่างกัน แต่สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเรามากที่สุดก็คือ mindset เกี่ยวกับตัวของเรานั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราเข้าใจในเรื่องของ mindset กันมากขึ้นนะคะ ต่อไปนี้เราลองมาตอบคำถาม ห้า ข้อนี้นะคะ ว่าเรามีแนวคิดยังไงกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง ชีวิตคุณต้องการเป็นคนแบบไหน ให้คุณนึกถึงชีวิตที่คุณต้องการมากที่สุด คุณเป็นยังไง ทำงานอะไร อยู่ที่ไหน และใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ต้องคิดว่าอะไรเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ แค่นึกอย่างอิสระเสรีไร้ขอบเขตจำกัด ให้เห็นภาพชีวิตที่คุณต้องการมากที่สุด จนคุณรู้สึกตื่นเต้น อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยนะคะ ข้อที่สอง คุณต้องการมีรายได้เท่าไหร่จึงจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ ถ้าหากว่าคุณนึกภาพชีวิตที่คุณต้องการ เน้นสิ่งที่คุณต้องการอยากมี เช่น บ้าน รถ ลองคำนวณดูว่าคุณต้องการใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะซื้อสิ่งที่คุณต้องการนั้นได้ หรือว่าถ้าคุณนึกภาพชีวิตที่คุณต้องการ เน้นที่การใช้ชีวิต ก็ลองคำนวณดูนะคะว่าคุณต้องมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ ต่อปีเท่าไหร่ คุณถึงจะได้ชีวิตแบบนั้นได้ ข้อที่สาม ตอนนี้คุณมีรายได้เท่าไหร่ เช่น ตอนนี้เงินเดือนของคุณหรือรายได้อื่นๆน่ะ ถ้าคุณทำงานอิสระหรือทำธุรกิจ มีรายได้ไม่แน่นอน ลองคำนวณว่าโดยเฉลี่ยแล้วแต่ละเดือนหรือแต่ละปี คุณมีรายได้เท่าไหร่ ข้อที่สี่ คุณต้องทำอะไรเพื่อจะเพิ่มรายได้ให้เท่าที่คุณต้องการได้ ลองดูรายได้ที่คุณต้องการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วลองนึกว่าคุณต้องทำงานหรือทำอะไรถึงจะมีรายได้เท่านั้นได้ เขียนลิสต์ลงไปไม่จำเป็นต้องเป็นงานหรือว่าสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้นะคะ แค่ว่าคุณวางแผนว่าคุณจะทำมัน จากนั้นก็ลองหาหนทางว่าคุณจะทำมันยังไงได้ มีหนทางยังช่องทางไหนที่คุณจะทำได้ และมาถึงข้อห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือคุณจะเริ่มเมื่อไหร่ คำตอบนี้สำคัญที่สุด เริ่มเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่มีแผนที่ชัดเจนให้เร็วที่สุดว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ คุณอาจจะไม่มีวันทำ ดังนั้นเมื่อมีแผนคุณจะต้องมีกำหนดเวลา ถึงจะพูดได้ว่าคุณตัดสินใจแล้วจริงๆ และสุดท้ายคุณต้องลงมือทำจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านฟังมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้ว คงจะเข้าใจในเรื่องของ mindset กันแล้วนะคะว่าเราจำเป็นจะต้องมี mindset ยังไงในเรื่องของเงิน เพื่อจะสามารถทำให้เปลี่ยนชีวิตของเราได้ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้นะคะ และจะมีสาระดีๆแบบนี้มาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ